สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Jackie Game และอยู่ในเกม The Sims 4 กับ The 100 Baby Challenge EP ที่ 6 แล้วนะครับ มาเล่นต่อกันเลย เลิศมาเที่ยวร้านกาแฟกันดีกว่าค่ะ feel แบบเที่ยวคาเฟ่เก๋ๆอ้าว นี่มีคนขายเหรอ อุ้ยแต่เจนี่แต่งตัวฉ่ำอยู่นะ วัยรุ่น ถามจริง อันนี้วัยรุ่นเหรอ โอเค วัยรุ่นก็วัยรุ่น แล้วคนขายกาแฟไม่มา อุ้ยลืมไปตัวละครเราเล่นคอมไม่ได้เนาะ เพราะว่านางจะเครียด อ๋อนี่ไง คนคนนี้คือคนขายกาแฟ สั่งเครื่องดื่ม ทานที่นี่ คนท้องกินกาแฟได้ไหมอะ ได้เหรอเนาะ กิน มัคคิอาโต้ ในชีวิตจริงก็ชอบทานมาก มัคคิอาโต้เนี่ย ร้านกาแฟที่เป็นนกแก้วอะ อร่อยมาก ลาเต้ เอาแล้วมัคคิอาโต้ฉันล่ะ เอาอะไรคือหมาไม่ชอบบาริสต้าเรา อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ อีตัวข้างในนู่น เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย มีคนโดนหมากัด <laughs> อีเจนี่ ดวงซวยเขาอยู่กันตั้งหลายคนไม่โดนเลย เหมือนน้องจะเป็นหมาจรนะเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าอย่าอย่าจีนอย่า เดี๋ยวน้องก็กัดเรา เอ้ยแล้วฉันมาก่อนแล้วมาเคียโต้ฉันละฉันสั่งไปตั้งนานแล้วนะ คุณออเดอร์ผมตกหล่นปะเนี่ย ผมสั่งคนแรกเลยนะ เออ เดี๋ยวผมจะแจ้งผู้จัดการนะ ถ้าคุณทำงานแบบเนี้ย คุณลัดคิวให้คนอื่นอ่ะ ผมมาสั่งคนแรกแต่ผมไม่ได้อ่ะ คืออะไรอ่ะ สวัสดีครับ เบลล่า เบลล่าโกด ทักทาย ทักทาย อุ้ยปวดฉี่ เอาไปฉี่ก่อน ไปฉี่ก่อน อุ้ยเพิ่งเห็น เอ้ย มีนาฬิกา ถ่ายรูปกัน คาเฟ่นี่มันเลิศ โอเคนั่ง ถ่ายรูป ถ่ายรูปกัน ถ่ายรูปกัน อุ้ย มุมนี้ดีมากคุณผู้ชม ถ่ายรูปกัน คือในชีวิตจริงก็ชอบถ่ายรูปแล้วนะ มาในเกมก็แบบ ถ่ายอีก โอเค แบบ ลอนดอนลอนใจสุดๆ โอเค สวยมากนะ วิวดีวิวดี บรรยากาศก็ดี เดี๋ยวลองมุมมองบุคคลที่หนึ่งว่าซิมเราเห็นอะไร อุ๊ยคุณ อุ๊ยวิวสวยเด้อว่าไม่ได้ ว่าไงจ๊ะเจ้าหนู ชื่อโรซี่ น่ารัก อ่ะ ให้ขนม หนูไม่ดื้อ หนูไม่ซน งั้นหนูเอาขนมไปเป็นของรางวัลนะจ๊ะ
Pernala.
อุ้ยน่ารักอ่ะ
Armo.
เฮ้ยคุณน่ารักมาก เฮ้ย
Wasusa.
หายตัว
Ah, Barumis thing.
เฮ้ย เฮ้ยโร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโรซี่ โร โรซี่ โร ซี่ หายไปไหนอะ <laughs> เฮ้ยมาแล้ว แล้วก็ไปแล้ว แล้วเจนี่ก็ถือโลเอเว่เดินผ่าน 100 วันพันเหตุการณ์ ในเมื่อเราเป็นนักวาดรูปเราก็ต้องมาเที่ยวศูนย์ศิลปะเนาะ เพื่อหาแรงบันดาลใจ อุ้ยแบบภาพแบบแฟชั่นเวอร์ แบบพวก ที่เขาเรียนแฟชั่นอ่ะ นั่นแหละ ให้เขาออกแบบเสื้อผ้า สวยอยู่นะ อุ้ยขายได้ตั้ง300เลิศ เลิศมาก เลิศมาก อุ้ยเจ๊คนนี้เล่น อ๋อ เจ้าของร้าน เจ้าของร้านของทำสวน อุ้ยเล่นดนตรีเลิศนะเจ๊ ปรบมือ ปรบมือ เล่นดนตรีเลิศจริง ให้ แล้วเจนี่โมโหใคร
Ivana.
บาโกะจาง โอ้ชื่อ
Sulsuldika.
สื่อซื้อดีค่ะ
Sul.
แล้วไปไหนอะคุยกันไกลเวอร์ ตะโกนคุยกันเหรอ อ้าว แต่งงานแล้ว จีบติดปะ เป็นไง คุณ เราแค่แบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กหม่ำกันนิดๆหน่อยๆ เอาว่ะ เล่นด้วยว่ะ มามา
Ah, Soul.
ชวนให้รูปท้อง เอาว่ะ
Drobus Varric?
เอาว่ะ เขาเล่นว่ะ
Ah, Chul, Chul. Enizu Kirasha?
Yibs?
Fine.
รูปท้องผมไหมครับ อุ้ย
Oh, Mo.
เป็นไง รูปท้องผมมีแววได้ลูกแฝดด้วยนะ
Arma.
อุ้ย อะไร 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 อย่า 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 แลกเบอร์โทรกัน แลกเบอร์โทรกัน แค่เราแค่จะกุ๊กกิ๊กกุ๊กหม่ำกันเฉยๆ ไม่จริงจัง ไม่ยึดติด ไม่ผูกมัด
Sabao Habare.
ถ้าขึ้นหลอดสีชมพูผมจะชวนเขา
Be sweb.
ออกเดท
Not
เลยนะ
babe.
นี่คุณ
Wixo.
เขาเล่นกับเราอ่ะ ปรบมือข้างเดียวมันไม่ดังหรอกคุณ เห็นไหม
Sibas Yemu Titu?
Buddy.
มันมือปรบมือมันต้องปรบสองข้าง
Yeah, Fruits.
Yib.
เป็นไง เป็นไง
Sochina
เขาเล่นกับเราด้วยล่ะ
Yidupsa. Sefis.
จูบมือก็อาจจะเร็วไป
Wayne.
งั้นมุกเสียวเกี่ยวรักแล้วกัน
Dagdag.
พอละ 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 สำหรับวันนี้พอก่อน โอเค เอาชวนเราออกเดทเอง พอเราจีบเราอะไรก็ไม่ติดขึ้นติดลบตลอดเลย
Subu. Oh,
งงอ่ะ
Shoot
งง
Kelka. Oh.
เออ โอเค รับดอก อย่างน้อยรับดอกเราก็ยังดี มามา อุ๊ย มีเสน่ห์ละ ติดแน่ เฮ้ย
Elsa
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
Nipsadu.
เฮ้ย เฮ้ย
Incredible.
อย่านะ โอเค โอเค โอเค
Zoo.
เฮ้ย เฮ้ย อะไร รถไฟจะชนกันปะเนี่ย เฮ้ย ลืมไปว่าอีกคนญี่ปุ่นเนี่ย ไปไหนแล้วอ่ะ เออเนี่ย อีกคนญี่ปุ่นเนี่ย เกนจิเนี่ย นางชอบมาบาร์นี้ อุ้ย รถไฟเกือบชนกันนะคุณ
Taringa.
อุ้ย อุ้ย เราเปลี่ยนที่ดีปะ
Multigrosh. Trixto.
จีบจีบจีบ
Yeah.
อุ้ย เกือบไปแล้วเมื่อกี้
Washinoiva.
ก็คือเมื่อกี้รถไฟเกือบชนกัน
Oh, good boy.
เฮ้ย
Che.
เป็นชีวิตจริงก็คือจบแล้วนะเนี่ยเมื่อกี้
Boo.
จูจีกันในตู้เสื้อผ้าวะ
Boy. Snares.
แล้วเดี๋ยวนี้มันมีตู้เสื้อผ้าตรงไหนวะ
Quipimbo.
ไม่รู้ละ เดี๋ยวลองดูก่อน
Tugabachar.
ไปไหมเฮ้ย ไปว่ะ เข้าร้านแล้วนะ เข้าร้านแล้วนะ ในขณะที่เรากำลังอุ้มท้องลูกของเกนจิ เราก็กำลังจะไปจูจีกับ
Say bye.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย หยุดก่อน หยุด หยุดเลย หยุดเลย เกนจิอยู่ตรงนี้ไม่ได้ ชนกันแน่รอบเนี้ย รถไฟชนกันแหลกลาน วู้กับ เปลี่ยนสถานที่ เปลี่ยนสถานที่ บาโกะ โอ้ย แล้วทำไม โอ้ย แล้วทำไม แล้วทำไมคู่ขาเราอยู่ตรงนี้กันเยอะจังวะเนี่ย โอ้ my god โอ้ my god เนี่ย มีฮาริส มีเกนจิอยู่ตรงนี้ อันนี้ฮาริส อันนี้เกนจิ และอันเนี้ยคนใหม่ อุ้ย รถไฟจะชนกันปะวะ
Buena Zoo.
อย่าชนนะ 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 อย่าชน
Sanas. Lenard Paliva.
ไปไปไป ชน เฮ้ย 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 เห็น เห็น เกนจิเห็น เกนจิเห็น โอ้ย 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 หัวจะปวด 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 โอ้ย หัวจะปวด รถไฟชนกันแน่คุณ ไปละไปละอยู่ไม่ได้ละอยู่ไม่ได้ละรีบไปอุ๊ยอุ๊ยรถไฟชนกันแน่เลยเกนจิเดินตามมา อุ๊ยอุ๊ยเกนจิเดินตามเรามาหรอ วายแรงมาก แรงมาก แรงมาก แรงมาก
Yakalo.
Sharnu.
อุ๊ยแรงมากเกนจิอย่าตามมา โอเคไม่ตาม เราจำเป็นต้องโทรไปขอโทษปะไม่ต้องหรอกเนาะ แล้วก็คบกันแบบ เป็นแค่แบบคู่ขาเฉยๆ นี่คนต่อไปนนชานนท์เล็งไว้เลย ก็คือสับรางไม่ทันนะเมื่อกี้รถไฟ3คัน รถไฟ3คันอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันเวอร์ จะบ้า โอ้ยเครียด ไม่เป็นไรหรอกเนาะ แต่เราก็ไม่ได้รักใครจริงๆจังๆ กินอะไรดี บะหมี่ผัดกระเทียมเอ้ยอันข้าวสวยทำไมมันดำจังวะ อาบน้ำนอนหลับ ว่ามันอาบน้ำนานเวอร์ เดี๋ยวนะเงินเรามีแสนกว่าละเปลี่ยนเตียงก่อน ทุกคนมาดู process ห้องคุณหญิง Jin ฉ่ำมาก พื้นเป็นหินอ่อนสีชมพูเนาะ กำแพงก็เป็นหินอ่อนสีชมพู ลูกคนไหนความง่วงเต็มละ เคลียร์ตู้เย็นสิลูก เสร็จแล้วลูกก็โทรจ้างเนาะ โทรจ้างคนทำอาหารมา จ้างพนักงานปรุงอาหาร กินอาหารมังสวิรัติ <laughs> กินอาหารมังสวิรัติบ้างเนาะ ช่วงนี้แม่ต้องดูแลสุขภาพนิดนึง ปวดขับถ่ายแล้ว คนท้องนี่ปวดขับถ่ายบ่อยๆ ใครโทรมาหาลูกเรา ใครอะ เสียงนี้ที่คิดถึงฉันจะโทรถามว่า ฉันควรทำความรู้จัก มันคอนแลนแกรบให้มากขึ้นแบบเพื่อนดีไหม ดูแล้วเขาน่าจะเป็นคนดีนะ โอเคถ้ารักก็พุ่งเลยหนู อย่ารอช้า เฮ้ยเหมือนมีเด็กไม่ไปโรงเรียน เลิศ <laughs> ตัดภาพมาที่ห้องลูก อันนี้ห้องแม่มันแล้วห้องลูก ตู้เสื้อผ้าไม่มีมีเสื้อไหนก็ใส่เสื้อนั้นไปแค่นั้นจบส่วนแม่นั้น ออกแบบชุดก่อน เป็นชุดใหม่ที่เพิ่มมา2ชุด อันนี้แบบ เป็นชุดเอาไว้เดินเก๋ๆเนาะเดี๋ยวเราจะไป ที่เมือง เมืองดาราเมืองของเกตแฟมัสอะ เราจำชื่อเมืองไม่ได้ไปเดี๋ยวเราไปเที่ยวกัน อยากให้ขึ้นไป2ดาวแล้วอะ อีกนานไหม เฮ้ยอีกเยอะอยู่นะว่าก็ว่า เยอะๆ
Ooh. Do, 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 do,
ซิมเรามันไม่มีทักษะร้องเพลงอ่ะคุณ
O, Do, re, mi, fa, sol, la, ti.
คนดูทักษะร้องเพลง
Do,
หนึ่งมาไล่โน้ตอยู่เลย
re, O, O.
สงสัยเราต้องซื้อไมค์ไว้ที่บ้านแล้วเราให้ซิมอะฝึกร้องเพลงอยู่ที่บ้าน แล้วก็แบบ พอเดินมาพอมาเที่ยวที่โซเดวัลเล่เนี่ย เราค่อยให้มาร้องเพลงตรงนี้เราจะได้ความดังเพิ่ม นี่ไง ดาราเบอร์ใหญ่ แหม ทอเบเล่ อยากเป็นคนนี้โอ้โหอยากโด่งดังแบบนี้เลยอ่ะ อยากได้คนนี้เป็นพ่อพันธุ์จังเลย ใช้คำว่าพ่อพันธุ์แล้วนะล่าสุด
Ergodon
เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ยความสัมพันธ์ขึ้นด้วยว่ะ OMG อ๋อ อ๋อใช่ใช่เราก็เป็นดาราไงแต่เป็นดาราหนึ่งดาวเราเลยแนะนำตัวได้โอเคเข้าใจเข้าใจ ชีส เรามีบารมีของการเป็นดาราหนึ่งดาวแบบเราเลยแนะนำตัวได้
Need to Quambo.
ชวนออกเดทดูสิคุณเขาจะไปกับเราปะ ต้องลองต้องลองต้องลอง ท้อไปออกเดทกับผมไหมครับ
Subaba.
เฮ้ย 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 ออกเดทกับดารา และก็กำลังท้องอยู่ด้วย อุ้ยไปไหนดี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  จะไปโดนเขียนสกู๊ปข่าวไหมเนี่ยว่าแบบ ดาราหน้าใหม่ ควงดารารุ่นใหญ่ ออกเดท หักหน้า เขาเรียกว่าอะไรอะหักหน้าแฟน ของตัวเอง และดาราหน้าใหม่คนนี้ก็กำลังตั้งครรภ์อยู่ด้วย ข่าวเฉาแน่ๆ จังหวะออกเดทนี่แหละ เราทำแต้มได้เยอะ นี่ไง ขึ้นสีชมพูแล้ว ให้ดอกลิลลี่ โรแมนติกการจีบ ความใกล้ชิดทางกาย จูบแรก มา กับดารา เบอร์ใหญ่ ริมทะเล
Uh-huh.
โอ้ย โอเค มันอาจจะเร็วไป เพราะเขาเป็นดารา โอเค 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 โห แดงฉ่ำมาก ใช้ห้องน้ำ อ้าว ไม่ทันละ นอนหลับกลางถนนเลย ฉี่ราดอีกมึงเนี่ย โอ้โห มัวแต่ไปตามจีบดารา โอ้ ค่าความต้องการอะไรต่างๆลดหมดเลย ฉี่ราดอีก เจ๋ง ไปไรมา อาบน้ำ แล้วก็กินอาหาร แล้วก็นอนก่อน โอเค ถ้าค่อยๆทำไปทีละอย่างนะ มัวแต่ไปตามจีบดาราจะแบบค่าความต้องการแดงหมด
Laffy. Kumiao.
เมื่อกี้เหมือนเห็น notification มันเด้งขึ้นมาแล้ว ว่าคลอดได้แล้วนี่ อีก2ชั่วโมงจะคลอดนะครับ ก็เราก็น่าจะเคลียร์ความต้องการทันพอดี มา โอเค อะไร คลอดลูก <laughs> โอ้ย ไม่ได้นอนกันสักทีคุณ มาลุ้น แฝด2 แฝด3 หรือแฝด4 เป็นลูกสาว ไม่ใช่ ไม่ใช่ เดี๋ยวก่อน ฟูจิ อุ้ย แฝดผู้หญิง อุ้ย ได้เงิน2ต่อ เอาไปแต่งงาน2ครอบครัวได้เงินเพิ่ม โอเค แฝด2นะ แล้วแม่ก็ไปนอน ไม่ไหวแล้วจ้า ก็ฝากพี่ๆดูแลน้องไปนะ ก็สำหรับคลิปนี้เราได้ลูกแฝดมาอีก2คน เราเป็นแฝดหญิง แล้วก็ความรักเหมือนจีบดารา <laughs> ติดยากมาก แล้วก็รอดูก่อนว่าระหว่างมีลูกกับ เนี่ย ทอนเนี่ย กับบาโกะ คนไหนจะได้ง่ายกว่ากัน แต่ผมคิดว่าบาโกะน่าจะได้ง่ายกว่า ก็สำหรับ EP 5 ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย